ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี เทวดาประจำตัวคือ พระคุรุเทพบุตร พระอิศวร สร้างจากฤาษีสิบเก้าตน บดป่นเป็นผง ห่อผ้าสีส้มแดง พรมน้ำอมฤต มีผิวกายสีส้มแดง จึงได้เป็นพระพฤหัสบดี ประเภทสุภเคราะห์ พระคุรุเทพบุตรมักทำอะไรด้วยความระมัดระวัง สุขุม รอบคอบ เมตตาปราณีต่อผู้อื่น เป็นมิตรกับพระอาทิตย์ และเป็นศัตรูกับพระจันทร์ พระองค์ยังเป็นครูของเทพทั้งหลาย จึงนิยมทำพิธีไหว้ครูในวันพฤหัสบดี คาถาบูชาพระคุรุเทพบุตร เทวราชา คุรุเทโว ปิตวันโน ปิตวัฏฐิโก กุรุงควาหนังกัตตวา จักกวาลานุยันโต ปัจฉิมทิสายะ ทิตะโกวะตัง นะมามิหัง วิธีสวดบูชา ตั้งนะโมสามจบ สวดอิติปิโสเก้าจบ สวดคาถาบูชา พระคุรุเทพบุตร วันละสิบเก้าจบ ช่วยปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดี จะเจริญรุ่งเรืองด้วยลาภยศ มีอายุยืนยาว และเสริมดวงชะตาชีวิตให้ดีขึ้น